คลองบางหลวง สถานที่สำคัญในการสัญจรและการติดต่อค้าขายในอดีต แต่ปัจจุบัน ความเจริญก้าวหน้ากลับทำให้ความสำคัญนั้นเลือนหายไป แต่ก็ยังคงหลงเหลือกลิ่นอายของอดีต และวิถีชีวิตเรียบง่ายตามแบบฉบับชาวคลองบางหลวง สังเกตได้จากการสัญจรและการค้าขายโดยเรือ บ้านไม้เรือนไทย รวมทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกมากมาย ซึ่งสถานที่โดดเด่นหนึ่งในนั้นก็คือ บ้านศิลปิน บ้านศิลปินเป็นบ้านเก่าของตระกูลรักสำรวจ ตระกูลช่างทองเก่าแก่ ซึ่งทายาทรุ่นสุดท้ายได้ขายบ้านหลังนี้ให้กับคุณชุมพล อักพันธานนท์ เพื่อปรับปรุงให้เป็นสถานที่แสดงงานศิลป์ เป็นที่รวมตัวของกลุ่มศิลปินที่รักงานศิลปะ บ้านศิลปินเป็นบ้านไม้สองชั้นทรงมะนิลารูปตัวแอล สร้างล้อมรอบเจดีย์เก่า ซึ่งเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 สันนิษฐานว่าเป็น1ใน4ของเจดีย์แต่ละทิศที่กำหนดเขตพื้นที่เก่าของวัดกำแพง ถือเป็นบ้านไม้แห่งแรกที่ปลุกชีวิตให้ชุมชนคลองบางหลวง กลับมาคึกคักอีกครั้ง นับว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยก็ว่าได้ ภายในบ้านชั้นบนของตัวอาคาร เปิดเป็นแกลเลอรี่แสดงงานศิลปะ มีงานแสดงภาพวาดสีน้ำมันที่บอกเล่าวิถีชีวิตริมน้ำของชุมชนริมคลองบางหลวง ทั้งยังมีโปสการ์ดและงานภาพพิมพ์แบบโบราณ นอกจากบรรดาภาพวาดและภาพพิมพ์แล้ว ชั้นล่างยังแบ่งเป็นพื้นที่ทำงานศิลปะต่างๆ และมีมุมขายของที่ระลึก มีมุมร้านกาแฟ ให้ได้สั่งเครื่องดื่มมานั่งจิบพร้อมชมวิวทิวทัศน์ริมคลอง และสิ่งสุดท้ายที่ทำให้บ้านศิลปินคึกคักและดูมีชีวิตชีวานั้นก็คือ หุ่นละครเล็กคณะคำนาย ที่ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 9 กันยายน ปีพุทธศักราช 2553 โดยมุ่งหวังที่จะร่วมเผยแพร่อนุรักษ์ศิลปะการแสดงหุ่นละครเล็ก ในฐานะเป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถในการเชิดหุ่นละครเล็ก และได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์วัชระประยูรคำ ประติมากรชั้นนำของเมืองไทย เป็นผู้ร่วมก่อตั้งกับกลุ่มศิลปินนักแสดงผู้เชิดหุ่นละครเล็ก เมื่อการแสดงเริ่มขึ้น นักเชิดหุ่นจะสวมหน้ากากไว้ เพื่อให้ผู้ชมสนใจที่การเชิดหุ่นและการเคลื่อนไหวของหุ่นที่ดูราวกับมีชีวิตจริงๆ มากกว่าสีหน้า ท่าทางของคนเชิด คนเชิด3คนทำหน้าที่ที่แตกต่างกัน คนหนึ่งเชิดตัวและแขนซ้าย อีกคนเชิดขา และอีกคนเชิดที่แขนขวา และที่สำคัญก็คือ การทำงานที่ต้องประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยประสบการณ์และการฝึกฝนอย่างหนัก เรื่องที่ใช้ทำการแสดงส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ผู้ชมหลายคนรู้จักเป็นอย่างดี อาทิเช่น รามเกียรติ์ การแสดงจะมีขึ้นที่บริเวณลานวัฒนธรรม ที่ปรับปรุงเพื่อให้มีการจัดแสดงเผยแพร่ศิลปะของไทย ให้นักท่องเที่ยวได้ชมการแสดงหุ่นละครเล็ก ซึ่งการแสดงหุ่นละครเล็กจะจัดการแสดงขึ้นทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ ในเวลา 14 นาฬิกา เพียงหนึ่งรอบต่อวัน และที่พิเศษที่สุดก็คือ การแสดงนี้สามารถรับชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นับว่าบ้านศิลปินแห่งนี้เป็นแหล่งการเรียนรู้อีกแห่งหนึ่งให้กับเยาวชน นักเรียน นักศึกษา และผู้ที่มีความสนใจ นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำให้เห็นคุณค่าของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างแท้จริง